สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ <laughs> ฮะก็ลงมาหาคลิปมาอีกนะฮะช่วงบ่ายนะครับผมอาจจะได้จบวันนะเดี๋ยวพาไปเดินอย่างนี้ครับ นี่ข้างหลังผมนี่ก็เป็นอาคารที่ผมพักอยู่นะครับผม นะฮะก็เป็นอาคาร อยู่ข้างในนี่แหละครับอยู่ข้างใน นะ ในสถานศึกษานี่แหละครับ ในจุฬาแห่งนี้แหละ นะครับผม ก็คืนละห้าร้อยนะครับผมที่ นะฮะที่ผมได้ทราบมานะครับผมคืนละห้าร้อยฮะ สำหรับ อาคารด้านหลังครับที่ผมพักอยู่นั่นแหละ นะ มองมาด้านนี้ก็จะเป็นสถาสถาบันพระไตรปิฎกนะครับเป็นตึกตึก นะก็ ก็สถาบันพระไตรปิฎกศึกษาก็น่าจะเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนั่นแหละ โอ้มีรถอัน อีตุกน้ำโว้ ที่ขนาดเลยไปเอามาจอดไว้ ไปเร็วๆเลยฮะ <laughs> ไลน์แมนมานั่งกินขยะไอ้ นั่งกินขนมครับแล้วก็ทิ้งขยะอู้ไม่ค่อยทิ้งขยะกันเลยครับถังขยะก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะสถานที่อย่างนี้ <laughs> นะฮะคงไม่มีขยะแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ทิ้งกันทิ้งกันกายกันตรงนี้นะครับอู้มันสุดเต็มเลย บ่ายนี้ผมเลือกจุดเดินไป ทางเข้าครับเนี่ยทางเข้ามานะฮะ ทางเข้ามาเมื่อคืนครับทางเข้ามาที่นี่ มองไปทางนี้ปุ๊บ อะไรก็ไม่รู้ครับ ครับ บรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างหน้านู้นนู่นนะ นี่ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ครับอู้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย กำลังสร้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเข้าไปเดินได้หรือเปล่า เดี๋ยวเลาะๆไปดู นะฮะ <laughs> อู้เพิ่งทำใหม่ๆเลยฮะใหญ่โตมโหฬารเลย โอ้ทุกคนครับลมพัดเย็นมากครับเป็นเป็น เป็นสถานที่ที่สร้างสร้าง สร้างจากในน้ำนะฮะผมนะฮะบริเวณรอบๆก็จะเป็นเป็นเป็นบ่อน้ำครับผมนะฮะ <laughs> สวยสุดนะครับ นะครับ เป็น ใหญ่ ขึ้นไปข้างบนสุดน่าจะเห็นอะไรๆสวยงามมาก <laughs> ขึ้นไปได้ ก่อสร้าง ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรมากมายวูดเตะ ฮะ ขากล้องก็หัก โอ้ โคตรเซ็ง นะ ได้มือถือเอาอย่างเดียวนะ จะกลับแล้วฮะเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำให้อาหารปลาได้ให้อะไรได้ เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเมื่อเช้านะครับผมไม่ใช่ที่เดียวกันนะ นะฮะอันนี้เป็นประมาณปากทางเข้าฮะข้างหน้านะ จะเป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับผม ฝั่งด้านหน้านะ ตรงข้ามกับอันนี้นะครับ เจดีย์นี้ตรงข้ามกัน ตรงนี้อยู่บริเวณด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าตึกหลังนี้ ครับสักการะพระแต้ว พระธาตุพระแท้พระธาตุเขี้ยวแก้ว ก็เข้ามาอีกหน่อยผมชอบต้นอันนี้มากเลยต้นมันคล้ายๆหยกหยกมรกตนะครับใบใบจะคล้ายๆกัน อู้ออกมาเป็นกอแบบสวยสวยมากเลย สวยมากเลยด้านหลังทั้งนั้นเลยฮะ สวยครับแล้วบริเวณทางเข้าก็สวยนะ สวยมากเลยครับมีหินมีอะไร เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นหินเป็นอู้ สวยสวย ไม่เคยมาฮะก็วิธีรีวิวก็รีวิวแบบนี้แหละ <laughs> อู้สวยสวยนู่นสวยนี่ก็สวยนะฮะ มันสวยจริงๆครับ ฮะแต่ละจุดนะครับผมอู้เป็นหินเนี่ยเป็นชั้นๆเห็นไหม สวยครับสวยสวย ชอบครับชอบแต่ที่ผมมาเดินเนี่ยตอนนี้สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีฮะอาจจะร้อนไปหน่อยนะฮะต้องมาประมาณสี่โมงนะครับผมสี่ห้าโมงอย่างเงี้ย นะฮะแดดบดนะฮะลงจะดีนะกลับสักการะสักหน่อยฮะ นี่อันนี้คืออาคารพิพิธภัณฑ์นะครับพระไตรปิฎก ไม่มีชาย ก็นะฮะ สวย
ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยศูนย์รวมใจ ผู้ใฝ่
ไปครับเดินไปรอบๆ
ความดี ดีที่หนึ่งคือคุณธรรม
แต่ละนอกแต่ละมุมก็จะแตกต่างกันออกไปนะ
ฉลาดล้ำด้วยเรียนรู้ดีสามารถดี ดีประพฤติงาม
อุทิศตนเพื่อสังคม เป็นพุทธบูชาด้วยปัญญา ทักษะเลิศล้ำ เร่งทำนุบำรุงรักษาศิลปะและวัฒนธรรม
นำวิจัย สร้างประเทศไทยยั่งยืน เกียรติพระเกี่ยวในธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้ตื่นคืนความรู้คู่แก่นธรรม
สำนักหอสมุดและเทคโนโลยี
ใสสว่างที่ส่องโลกา
สารสนเทศ ตึกนี้นะครับ
ถึงพร้อมด้วยปัญญาที่โน้มนำ
ผ่านมา
ให้บัณฑิตได้สุขภายในจิตสดใสทุกงานที่ทำนำชีวาชาวมหาจุฬาผูกพัน
ชมพู่ดูพราวพรางพราย ในสัพพวิชาธรรมพาการศึกษาสร้างสรรค์
เพื่ออุทิศแด่องค์ราชาจิตอาสาเธอไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร
น่าเดินครับ โอ้บริเวณด้านหลังอาคารเดิมเนี่ย มาเป็นแยกตรงนี้ น่าเดินไปอีกครับ หันมาตรงนี้นิดนี่คือตึกตึกตอนแรกที่ที่ผมชี้ให้ทุกคนดูว่า ก็เท่ากับมันก็อ้อมอ้อมอ้อมตึกหลังนี้มาปุ๊บ อ้อมมามานี่
เกียรติพระเกี่ยวใน ธรรมจักรยิ่งฟูมฟักให้รู้
เดินลัดอ้อมมาฮะเดินตัดอ้อมมา
ความรู้คู่แก่
มาทางธรรมชาติครับไปทาง เฟอร์รี่ไม่ได้ไกลเกิน <laughs> ตัดสินใจมาทางธรรมชาติฮะ
ดังแสงไฟสว่างที่ส่องโลกา
ทางป่าไม้ก็มีทางเดินมาตามทาง
ถึง
ก็จะมาประจบกันกับนะฮะตึก
ด้วยปัญญาที่โน้มนำ
นี่ครับ จะถึงแล้วเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้ากัน
ให้บัณฑิตได้สุขภายในจิตสดใสทุกงานที่ทำนำชีวาชาวมหาจุฬาผูกพัน ชมพูดูพราวพรางพรายในสัพพวิชาธรรมะพาการศึกษาสร้างสรรค์ เพื่ออุทิศแด่องค์ราชาจิตอาสาเทิดไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร เพื่ออุทิศแด่องค์ราชาจิตอาสาเทิดไทยตลอดกาลชั่วนิรันดร์ศรัทธานั้นแด่มจร แห่งศรัทธา
จริงแล้วอาคารวิปัสสนาตรงเนี้ยก็ ใกล้ๆกันกับนะฮะหอพักนะฮะหอพักก็อยู่ด้านนี้นะฮะมันก็อ้อมอ้อมเป็นวงกลมมาเลยแหละ มันมาจบหอหอพักนะฮะแล้วก็ หอฉันนะครับผม เดี๋ยวไปทางนู้นอีกหน่อย พอมาถึงก็เป็นนะฮะสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครับ สหกรณ์ก็น่าจะมีของขายนะครับ เป็นสหกรณ์ เข้าไปดูป่ะ เห็นน้ำเห็นอะไรตั้งมันเป็นมันเป็นไอ้นี่มันเป็นตู้แบบหยอดเหรียญนะฮะแล้วก็ถ่ายเอกสารแล้วก็สอบถามต่างๆนะฮะ ไม่มีของขาย <laughs> เจอเนนอีกแล้วครับ <laughs> บวชยันนานยัง บวชนานยังเนน <laughs> เนนยืนขอตังค์อีกแล้ว ก็หยอดลงไปนะครับผม นมเปรี้ยวเลย ไม่มีตังค์นะนมเปรี้ยวไปก่อน นะใครมาวางไว้ไม่รู้นะ <laughs> มักง่ายกันจริงๆพ่อที่นี่มานานยัง ฮะ เอง น้อง พ่อที่นี่มานานยัง ฮะ พ่อมานานยัง กัดปะเนี่ย กัดคนเบา ฮะ ถามไม่ไม่พูดไม่จาอะไรเลยไม่หน้าตาไปโดนอะไรมาเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ อยู่สองตัว บายนั่น ราค คาร อาคาร อันนี้นี่อันนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ อันนี้นี่ผมหอผมพัก ก็ถ้าเป็นเป็นตรงนี้ตรงนี้อันนี้ก็เป็นอาคาร มีใต้ถุนมาอันนี้ก็เป็นหอฉัน มีร้านค้ามีอะไรขาย เป็นโรงครัวครับ ห้องน้ำด้านนี้ ร้านค้า นี่เป็นตึกใหญ่ครับตึกเมื่อเช้านะ ตึกบัณฑิตนะ นะฮะ นี่ผมอยู่ด้านด้านข้างอาคารนะ อาคาร จะกลับแล้วครับ เดินกลับ หอพักแล้วครับ อาคารคณะพุทธศาสตร์ คณะพุทธศาสตร์ ก็อาคารบัณฑิตเมื่อเช้าเนี่ยแหละครับแต่ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะ ก็จะแบ่งนะ คณะคณะ เข้ามาอย่างนี้น่าจะเข้าได้ครับเข้าไปดูข้างในหน่อย อาคารเดียวกันนั่นแหละครับเมื่อกี้ เข้าไปดูหน่อย เดินเข้ามาข้างในก็ เป็นอาคารล้อมรอบนะ กอง มีทางลงไปหน่อย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> โอ้เป็นตึกครับแบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปเป็น A B C D มี หนึ่งสอง สาม สี่โซนครับ นะฮะ เป็นอาคารเก่าแก่มากเลยนะ สร้างมาหลายปีแล้ว นึกว่าธรรมดา <laughs> โอ้มาเดินเที่ยวหน่อยครับผม สวยเลย มีต้นโพอยู่ตรงกลางด้วยครับ ต้นโพนะ
วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกยามใจตรงฉันเชื่อว่าเธอ
ถึงแล้วก็ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับ <laughs> บอกให้
ฟ้า ทุกการเวลาเธอ
ปึ๊บ ปึ๊บ ทำความเคารพ
ไม่จากไปไหนไม่อาจมีสิ่งใดมาพัดพรากใจเราสองแม้ต้องตายจากกันก็เพียง
หมุนไหมฮะ นี่โซน A นะฮะ
หัวใจ
ค่อยๆครับ
จุติจุดตังมรณังและก็จุติไม่รักกันปานใดแต่ผลสุดท้ายกลายเป็นอัฐิเราลาจากพักเราจากการลำโลกก็ลงแต่ความดีนั้นยังคงอยู่ไม่เลือนลางโดนหลักในพระทรงระทมต้องทนสงรมใจอาวรณ์
นี่โซน B ครับ C ครับ สุดท้าย D ครับ
คิดหายอมลาเธออาทรในรักสว่างสวัยเป็นดังแสงไฟผู้ที่นครในรักของความอบอุ่นในยามเล็บเนาเป็นดังอาภรณ์รอแรมเรื่องรักกับเธอจะไปไกลช้าปุ๊บลงมามันส่งนักไปอยู่แห่งใดคงไม่ได้พบมาที่เคยมีเพลงเคยแม่ก็ที่เธอเคยนอนเลือกเพียงแค่ทอธุลีจากลูกเธอในกองฝนพอมองกระชอน
C ขึ้นไปครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีครับ เดี๋ยวก็อีกพักเขาตอนนี้ก็รอรอพระอาจารย์
เชื่อว่าเธอจะเคยจากไปและอยู่ในความจำ
อ๋อท่านอาจารย์มหาเพชรใช่ไหมครับท่าน ไปออกไปนะครับไปเรียนไปสอนที่ไหนก็ไม่รู้
เชื่อว่าเธอ
ก็ว่าจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ไม่รู้จะได้ย้ายเปล่า ยังรออยู่นะครับ ไปดูกัน นี่เป็นบริเวณข้างล่างนะครับ
วนเวียนคุ้มภัยใน
ข้างล่างมีผักนะครับ
ทุกยามใจตรงฉันเชื่อว่าเธอ คนที่อยู่บนฟ้า ทุกกาลเวลา เธอไม่จากไปไหนไม่อาจมีสิ่งใดมาพัดพรากใจเราสองแม้ต้องตายจากกันก็เพียงตัวใช่หัวใจ จุติจุดตังมรณังและก็จุติไม่รักกันปานใดแต่พอสุดท้ายกลายเป็นอัฐิเราลาจากเราจากการลำโลกก็ความดีนั้นยังคงอยู่ไม่เลือนลางโดนหลักในพระทรงระทมต้องทนสงรมใจอาวรณ์ฟังจิตคิดหายอมลาเธออาทรในรักสว่างสวัยเป็นดังแสงไฟผู้ที่นครในรักของความอบอุ่นในยามเล็บเนาเป็นดังอาภรณ์จุดตังมรณังและก็จุติ